ตำนานนางพรายวารี ตอนที่หนึ่งหญิงงามแห่งวังหลวง ในอดีตกาลณอาณาจักรโบราณมีหญิงสาวผู้หนึ่งนามว่า วารี บุตรีของขุนนางผู้ทรงอำนาจแห่งวังหลวง นางงดงามราวกับเทพธิดาแห่งลำน้ำสวมสไบสีขาวนวลผิวเนียนละมุนราวกับหิมะดวงตากลมโตเปี่ยมเสน่ห์ แม้จะเป็นบุตรีขุนนางแต่หัวใจของวารีหาได้อยู่ในกรอบแห่งกฎเกณฑ์ไม่นางหลงรักชายหนุ่มนามว่าขุนเดช นักรบหนุ่มผู้เก่งกาจแห่งกองทัพหลวงทั้งสองพบกันใต้ร่มไทรริมสะบัวภายในวังทุกคืนแรมลอบเอ่ยคำสัญญาหวานหู หากแม้นท่านต้องการข้าจักพาท่านไปไกลแสนไกลไม่มีสิ่งใดพรากเราจากกันได้ขุนเดชเคยกล่าวไว้ขณะกุมมือของวารี แต่ความรักของทั้งสองเป็นไปไม่ได้วารีถูกกำหนดให้แต่งงานกับชายผู้สูงศักดิ์ที่บิดานางเลือก ให้เป็นชายแก่ผู้เย่อหยิ่ง ที่มีเพียงอำนาจและทรัพย์สินมิใช่หัวใจอันแท้จริง คืนก่อนพิธีมั่นวารีตัดสินใจหลบหนีออกจากวังนางฝากจดหมายถึงขุนเดชขอให้เขารอที่กระท่อมกลางป่าที่พวกเขาเคยสาบานรักกันใต้แสงจันทร์ นางรีบรุดออกไปในค่ำคืนที่มืดมิดใจเต้นระทึกหวังเพียงว่าคนรักของนางจะพานางไปให้พ้นจากพันธนาการแห่งโชคชะตา ตอนที่สองคำสัญญาที่ถูกทรยศ กลางป่าลึกที่ถูกอาบด้วยแสงจันทร์วารีนั่งรอขุนเดชอยู่ภายในกระท่อมหลังจากเดินทางเหน็ดเหนื่อยขาของนางสั่นระริกแต่หัวใจยังเต็มเปี่ยมด้วยความหวัง คืนแรกผ่านไป เงาของขุนเดชมิได้ปรากฏ คืนที่สอง เสียงลมพัดแรงนกกลางคืนกรีดร้องแต่วารียังคงเฝ้ารอ คืนที่สาม เสียงฝีเท้าดังขึ้นนางผวาลุกขึ้นด้วยความตื่นเต้นแต่นางต้องเบิกตากว้างเมื่อขุนเดชมิได้มาคนเดียว เขามาพร้อมหญิงงามอีกผู้หนึ่งแม่หญิงเรือนแก้วธิดาขุนนางผู้ทรงอิทธิพลของเมือง ขุนเดชเสียงของวารีขาดห้วงหัวใจของนางแทบแหลกสลายนี่มันหมายความว่าอย่างไร ชายที่เคยสาบานรักต่อนางกลับเบือนหน้าหนีข้าขอโทษเขาเอ่ยเพียงแค่นั้นก่อนจะจูงมือหญิงสาวผู้อื่นเดินจากไป วารีทรุดฮวบลงหยาดน้ำตาไหลรินดั่งสายฝนกลางฤดูท้องฟ้าที่เคยงดงามกลับมืดมนนางกรีดร้องสุดเสียงก่อนจะวิ่งไปยังสนามข้างกระท่อมดวงจันทร์สะท้อนอยู่บนผิวน้ำดุจดั่งเงาของโชคชะตา ข้าถูกทรยศข้าไม่เหลืออะไรอีกแล้ว สิ้นเสียงนางทิ้งกายลงสู่สายน้ำเบื้องล่าง ตอนที่สามวิญญาณแห่งความอาฆาต คืนนั้นเองท้องฟ้ากลับมืดสนิทผิดธรรมชาติเมฆดำบดบังจันทร์เสียงลมหวีดหวิวดุจเสียงร่ำไห้ ร่างของวารีอันเป็นมนุษย์ได้จมหายไปแต่วิญญาณของนางยังคงอยู่ ชาวบ้านเล่าลือว่าตั้งแต่คืนที่วารีจบชีวิตไม่มีผู้ใดกล้าเข้าใกล้สนามนั้นอีกเพราะผู้ใดที่เหยียบย่างเข้าสู่บริเวณแห่งนั้นในยามค่ำคืนจะได้ยินเสียงสะอื้นโหยหวนบางครั้งเสียงกระซิบแผ่วเบาจะดังข้างหู เจ้าทรยศข้าเจ้าทิ้งข้าไป ป่าต้องห้ามจึงถูกขนานนามขึ้นผู้ใดก็ตามที่เดินหลงเข้าไปในคืนเดือนเพ็ญมักจะหายตัวไปอย่างลึกลับหรือกลับออกมาพร้อมอาการป่วยไข้โดยไร้สาเหตุ ตอนที่สี่ทีมหมอสมุนไพร หลายร้อยปีต่อมาทีมหมอสมุนไพรนำโดยหมอคำปันและแม่หมอนวนจันทร์ได้รับแจ้งว่ามีเด็กสาวชื่อฝ้ายเจ็บป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ หมอคำปันตรวจดวงชะตาแล้วพบว่าพลังเร้นลับบางอย่างเกี่ยวข้องกับป่าต้องห้าม คืนวันเพ็ญพวกเขาตัดสินใจเดินเข้าไปในป่าต้องห้ามนำเครื่องรางน้ำมนต์และสมุนไพรสัก เมื่อเดินเข้าไปเสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นรอบตัวกลิ่นดอกไม้หอมลอยคลุ้งแสงจันทร์สาดส่องกลางสระน้ำ และร่างโปร่งแสงของหญิงสาวในชุดไทยก็ปรากฏขึ้น นางพรายวารีมองพวกเขาด้วยแววตาโศกเศร้า พวกเจ้ามาเพื่อพรากข้าไปจากที่นี่อีกหรือ ตอนที่ห้าการปลดปล่อยวิญญาณ แม่หมอนวนจันทร์เอื้อมมือไปเบื้องหน้าเอ่ยเสียงอ่อนโยน เจ้าถูกจองจำด้วยความแค้นมานานเกินไปแล้วถึงเวลาที่เจ้าจะได้เป็นอิสระ นางพรายวารีน้ำตาไหลข้าถูกทอดทิ้งข้าถูกลืมเลือน หมอคำปันโปรยสมุนไพรสักน้ำมนต์ถูกรินลงบนพื้นร่ายบทสวดสะเดาะเคราะห์ พลังแห่งแสงสีทองค่อยๆโอบล้อมร่างของวารีเธอหลับตาลงเป็นครั้งสุดท้ายก่อนร่างโปร่งแสงของเธอจะจางหายไปกับสายลม คืนวันเพ็ญในป่าต้องห้ามกลับคืนสู่ความสงบ แต่ในยามค่ำคืนบางคนกล่าวว่า หากเงี่ยหูฟังดีๆอาจได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาข้าหลุดพ้นแล้ว